สบายดีทุกคนเนาะ นี่ทุกคนเห็นบ่นี่
Wow.
นี่เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ คือข้อยแบบอยาก challenge กับตัวเองว่า เฮ้ย อยากเรียนภาษาจีนละ หลังจากที่แบบคนจีนมันหลายเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ บ่ว่าจะอยู่ประเทศใด ตอนนี้บอกเลย คนจีนหลายแฮงทุกคน โอ้ บอกเลย เฮาต้องได้เรียนภาษาจีน ข้อยก็เลยซื้อหนังสือเล่มนี้มา มันเป็นหนังสือ HSK1 นะ คือเป็น standard course มันเป็นแบบพื้นฐาน เป็นแบบ standard เลยทุกคนเนาะ มันจะมีหลายๆบทเนาะข้างในเนี่ย เบิ่ง นี่นะทุกคน และที่สำคัญเนาะทุกคนเนาะ ข้อยก็อยากแบบขอเทคนิคการเรียนของแต่ละคนที่แบบเรียนแล้วเก่ง เรียนแล้วแบบได้ไวหั้นนะ คือข้อยยอมรับเลยว่าข้อยแบบปึกแฮงเนาะ ปึกแบบปึกๆ เลยนะ ภาษาจีนเนี่ยข้อยบ่ได้อีหลีเด้ ข้อยเคยเรียนเด้ ข้อยเคยเรียนแบบตอนสมัยเรียนมัธยมหั้นนะทุกคนเนาะ ก่อนที่จะจบ ม.7 แล้วหลังจากที่ข้อยเรียนได้ประมาณเทอมหนึ่ง เทอมหนึ่งก็จะมีประมาณ 3 เดือน คือเรียนไปแล้วมันพอได้คำว่า 你好 谢谢 จั่งซั้นแหละ <laughs> แต่ข้อยก็มีแต่เว้าได้แต่ภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษ ภาษาลาว แล้วก็ภาษาไทย ไอพูดไทยได้ <laughs> เว้าหยอกเนาะ อันนี้ข้อยขอเทคนิคกับทุกคนเด้อ และข้อยก็จะมาอัปเดตทุกมื้อ และข้อยจะเฮ็ดคลิปทุกมื้อเลย ข้อยสัญญากับตัวเองแล้วว่าจะเฮ็ดคลิป เรียนวันละหนึ่งคำ <laughs> เรียนวันละหนึ่งคำ แล้วก็ต้องเขียนให้มันได้ จื่อนะ จื่อให้มันได้ แล้วก็อันนั้นมีฝึกเขียนต่างๆ บ่นี่ทุกคน มันจะมีฝึกเขียน มีครบเนาะ การวาดเส้นหยังต่างๆ เนาะ หวังว่ามันจะช่วยข้อยได้ในการเรียนภาษาจีน 你好 ฝากกดติดตามเด้อ ทาง YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ Fanpage นะ ฝากกดติดตามเด้อ แล้วข้อยจะมาอัปเดตนะ